แหมนี่ เตรียมตัว ไปโต้ลมหนาวครับ ไปกางเต็นท์ เตรียมตัวแล้ว ลองเบิ่งครับ เบิ่งนำกันเบิ่ง
กางเป็นไหมอะ
กางเป็นบ่เป็นก็สิเบิ่งตัวบ่เคยไปกางเต็นท์ทริปแรกที่ไปกางเต็นท์ โอ้ย อุปกรณ์ที่ขาดบ่ได้คือกัน ก็คือเต็นท์ไปกางเต็นท์อุปกรณ์ขาดบ่ได้ก็คือเต็นท์ครับตัวนะครับ นี่ ไปมาเบิดซุอย่างเลยเหลือแต่กางเต็นท์ยังบ่เคยไป เนี่ย อุปกรณ์พร้อม โอ้ย เลยมีความรู้เรื่อง เอ่อกางเต็นท์แบบ แนะนำบ่าวปอนได้นะครับเด้อ โอ้ โอ้นี่คือคู่มือ คู่มือกางเต็นท์ครับ นี่อย่างเนี่ยเขาเอิ้นนี่อย่างเนี่ย เนี่ย อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังครับแหนงงอๆนี่คือหกเหลี่ยม โอ้ อุปกรณ์มันหลายปานนี่ติกางเต็นท์เนี่ย นี่อย่างใส่ในถุงเลย ที่รอดบ่เนี่ยโอ้นี่เชือก เดี๋ยวบ่าวป่อนขออ่านเนี่ย คู่มือก่อนเด้อ ว้าบ มาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บ วะสี่วะ โอ้ ใหญ่ตัวนี้
กางตรงนู้นเลย
ไปวันนี้มาก่อนที่พามา
ทำไมโน่นแม่เขานอนโน่น
นะทดลองกางเบิ่งกันบัดเนี่ย เริ่มต้นจากอะไรก่อนเนี่ย
เหรอ
สี่วะ สี่วะ
เออดึงออกสี่มุม ดึงออกก่อนเอาไว้นั่น ให้มันหักนะ
โอ้ยก็แคบนะ
เอาพัดลมออกไป
สี่วะ เมียนบ่ครับจังสี่วะ
ได้ดึงอันนั้นตรงกลาง
เว้ยโอ้จังสี่วะ โอ้ยขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ยก็ดีจังสิ คือห่มตัวนี้ไหม
มันเปิด ซิปอยู่ทางไหนเออต้องหันไปทางนี้ หันออกทางนี้อ่ะ หันหันอวยมาทางนี้
อะไร
ติดจากปากแมวแล้ว
นี่คืออะไร หน้าต่างอะไร ในทางเข้า
นี่อยู่ทางเข้า
กี่บาท
อันนี้เป็นแบบ น่าจะนอนได้ครั้งเดียวสองครั้งนี่แหละมั้งดูทรง ถ้าไปบ่อยๆจริงๆก็ไปเอาของยี่ห้อ มันหนาๆกว่านี้
นี่มันอะไรเนี่ยมันคัตตันหรืออะไร คัตตันหรือโพลีหรืออะไร
เนี่ยที่มันเป็นอย่างนี้
คัตตันหรือ
ยึดกินในนี่แล้วเนี่ยป้าย
เดี๋ยวดิ ไหนเข้ายังไง
อืม
ข้างบนดิ ติดแตก มา
อ่าที่อันนี้มันอันนี้อันนั้นมันอันนั้น เปิดขึ้นดิ เปิดขึ้นมา เออ
มีที่นอน
อ่าที่นอนก็เตรียมดิแกว่าแกจะได้ขนน้อยไหม
อ่ะนี่ครับมาแล้วนี่คือ นี่คืออะไรใส่โทรศัพท์ ใส่อะไรข้างใน
อืม ก็จะเปลี่ยน ลองพูดดูดิมันเต็มไหมเนี่ย เออมันต้องเอา ปูหกฟุตไปแน่เลย
เอาไม่เอาที่รองพื้นน่ะ เดี๋ยวฝนตกมันจะไม่เปียก
เดี๋ยวผ้าห่มสามฟุต ผ้าห่มหกฟุต อันนี้เล็กไป เอออีกหน่อยก็เป็นบ้านแมวไปเลยป่ะ ก็ดีนะขังไว้พวกแกพวกไว้ในเนี้ย
โว้ยไม่เหลือแล้วขาดหมด เออ บ๊ายบาย เรียบร้อย เชือบแล้วแหละครับนี่ อุปกรณ์กางเต็นท์ อ่าแล้วพวกนี้เอาไว้ทำอะไรพวกเด็กพวกนี้
สมอไงยึดไง
ไม่เนี่ย
นั่นแหละ แบบนี้ก็ปิวดิปักสมอปักยังไงแกก็รอถามคนเขาเป็น เราถามแม่มด
ไม่เชื่อไม่คืออะไร ต้องร้อยพวกนี้เนี่ย
อ่านั่นแหละแล้วก็ต้องดึง
เนี่ย ต้องร้อยพวกนี้ แล้วไปหนึ่งอย่างครับ อุปกรณ์กางเต็นท์ได้เต็นท์แล้วในอุปกรณ์นอน โอ้หลายอย่างตัวนี้ ไปครับไปเที่ยวนำกัน ไปโต้ลมหนาวนำกันครับ